เดี๋ยวเขาจะกางให้ดูครับ
กลางปีกให้ดูครับผมก็อยากรู้ว่ามันกว้างขนาดไหน20 เมตรเลยเหรอ
ครับอันนี้คันนี้25 เมตร
คันนี้เหรอ
25 เมตรเลยเหรอ
จะไม่นี่มันนี่เลยเหรอเนี่ย
สุดนู่นนะครับเดี๋ยวขอกลางกัน
เนี่ยบุกโคกนี่พอดีที่ตรงเนี้ยเต็มพอดี ไม่ธรรมดา
เดี๋ยว
ของเราเหรอ ของเราเหรอ
<laughs>
เราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ของเราอ่ะของเจโบ
โอ้ เท่ อ้าวมีหมอด้วย <laughs> เอากลางครับกลางปีกแล้วครับ โอ้
เต็มเลย
วัด ทำไมยังไม่ได้เป็นร้อยไร่อ่ะอุ้ยเพิ่มอีก <laughs> เออทางนี้ชน ปาด เดี๋ยววัดดูก่อนว่ากี่เมตรวะเนี่ย
อย่างยาวอ่ะ
วัดดิ เดี๋ยวให้เสียสารวัดดูครับ
วัดยังไงล่ะป๋า
อ๋อ9เลยนะ1 เมตรต่อ9อ่ะ9ให้หน่อยไม่ถึงตรงนี้9ไหม
แล้วป่ะ
<laughs> อ๋อนั่นแหละ9มาจากนู่นแหละ โอ้ย9อย่างนั้นไม่ถึงเมตรที่ไหน ฮะ
อย่างยาวอ่ะ
<laughs>
ไม่ใหญ่
อันนี้ยาวพิเศษ ปกติมันก็20
ยาวมาก
25เนี่ยสไลด์มันข้ามรถข้ามมาเอาเลย
อ๋อนี่สไลด์เปิดปิดเหรอ อ๋อ นี่ ตัวนี้ครับ
จับปรับได้เลย
อันนี้จะเปิด อัตโนมัติ <laughs> ดูเขาเปิดครับ สไลด์เลยนะ
ปกติมันแค่20 เมตรป่ะเสีย
ใช่ครับอันนี้ตอบพิเศษ 25
โอ้นี่ต่อพิเศษ นี่ต่อพิเศษเลย
แหมก็รู้อยู่ของไทย
โอ้
โอ้ เปิ
ผมไม่สงสัยแล้วว่าทำไมทำได้เยอะ
ดนี่ ไม่เปิดเพื่อมันไปทางนี้เหรอปิดไปทางนี้เหรอ
ครับ
อ๋
แล้วพอมันชักเข้ามันจะปิด
อชักเข้าแบบนี้ปิด
เป็นระบบเลยไหม
ถ้าเป็นระบบ
เรียบร้อย
แล้วมันก็เอียงได้ด้วยนะเอียงยังไงพี่เอียงให้ดู
เอียงได้เอียงได้
ช่างเยอะจริง
โอ้แน่นอนแน่นอน
ที่เดียวเลยครับมอเจริญทรัพย์ โอ้โหลูกเล่นเยอะครับ
อ้าวเสียแล้วมันชักเข้าได้ยังไงอ่ะ
ที่วาง 1.9 นะครับ
มอเตอร์นี่
โอ้มีมอเตอร์
คันนี้ก็ บอกเลยว่า ประมาณ1 ล้านบาทนะครับ วาง 1.9 เป็นรถอเมริกาครับไม่ขี่ของแกถ้าไม่ต้องเอาของแกก็จะติดวง
ยกขึ้น
วันร้อนได้ไป100 ไร่เลย
ยึบ
อ๋อนี่สลิงอ๋อสลิงเก็บไว้ในนี่
<laughs>
เออว่ะ โหดีจังเลยอ่ะพยากร
อ้าว
ยัง
ปิดแล้ว
ดับเครื่องก็ดับเครื่องไม่ได้นะ
ดับเครื่องก็ยัง
ดับเครื่องใช้งานได้อยู่เหรอ
สไลด์
ว่า
ระบบไฟฟ้า
ดับเครื่องกับมันก็ถอดเข้าถอดออกได้นะ
ดูดิ ไอ้ทุกคนไม่จริงว่ะ
แซม
เอาเรื่อง
ดับเครื่องกระถอดเข้าถอดออกได้นะ
<laughs>
ดูแสดงว่ายังมีไฟ
ดูระบบดูดนะเขาหอยคู่แล้วเนี่ยสองอันน่ะ
นี่เหรอ
นั่นคือระบบดูด
แป๊บเดียวเต็มโอ้ระบบดูดอะไรอ่ะพี่
ใช่ ดูดน้ำเข้าไปในถังเลย
อ๋อ
คู่เลย
หอยคู่น่ะ
เนี่ยนะ
อ่า
อันนี้ถังกี่ลิตรนะ
450
450
450 ลิตร
450แป๊มไดอะแฟม3สูบตัวพิเศษ
นี่ใช่ไหมพี่ปั๊ม
นั่นแหละครับปั๊มฉีดยาเป็นตัวพิเศษปกติมันจะแค่2อันนี้3
อ๋อสามสูบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นี่จะทำแรงดันได้มากกว่า นี่แซมดูภายในคันนี้ดิ
โอ้
<laughs> ภายในสุดยอด
เอาอยู่ดีอีกวะ โอ้นั่นบอกแตงโม นี่ แล้วมันหลบไม่สนิทเลย
โอ้เครื่องเสียงอ่ะ
โอ้โคตรแข็ง โอ้โห พัดลมไฟฟ้า เปิดเพลงนี้ไม่ต้องได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหม
นี่อย่างนี้เขาใช้ปั๊มเบอร์อะไร
เฮ้ยพัดลมไม่ตัดเหรอ อ๋อ
เป็นพัดลมไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้าเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ครับ พัดลมไฟฟ้าทั้งตัว
พัดลมเอ
โอ้พัดลมไฟฟ้า
อ๋อนี่คืออันนี้คือเราดูดน้ำในนาได้
อืม
ใช่ดูดน้ำในนาขึ้นถัง
เลยพี่
อ๋ออันนี้
นี่คือน้ำหมดเราดูดในนาได้เลยเป็น
ใช่ครับจุ่มได้เลยน้ำหน่อยเดียวก็ดูดได้
อันนี้ไดโว่เหรอ
ใช่ไดโว่ครับใช้แบตดับเครื่องดูดได้เลย
โอ้
เฮ้ยอย่าไปใกล้นะนี่
นี่นะครับ
มันดูดได้มันดูดเหรอพี่โอ
แซม แซมนี่แซม
้ย
แล้วแขนไม่ต้องกลัวหักนี่มันอ่อน
หรอ เฮ้
<laughs>
มันไม่หักว่ะ
ยมันพับได้เหรอพี่พับได้ไหม
ปกติที่อื่นมันจะไม่มีนะอันนี้เวลาเราเดินชนใช่ป่ะมันก็จะอ่อนไป
พับเข้ามา
ก็จะ
เวลามันโดนกิ่งไม้มันก็อ่อนมาเลย
มันก็อ่อนมามันก็ไม่หัก
ถังน้ำครับไอ้ถังน้ำน้ำมัน ดีเซล
ไม่เป็นไรมันก็พับได้
เอาแล้วเติมตรงนี้เหรอ
เติมนี่
เอาถังเล็กแค่นี้เหรอพี่
อ๋อ
ใช่ถังนี้แค่นี้ 14
ไม่ได้ก็
เอาแล้ว
ลิตร
อยู่ที่เรายก
14
แล้ว
แต่แค่ว่าสมมติ
ลิตรวันหนึ่งเราต้องเติม
โอ้ 100 ฝ่า
มันมี
ฮะ
ฉีดให้หมดถังเลยวันนึง
กิ่งไม้หรือมีตออย่างเงี้ย
วันหนึ่ง
วันเนี่ยนะถังนึงอ่ะไม่ได้คุยถังนึงอ่ะฉีดได้ร้อยประมาณ100รวม150
คือเติมถังนี่ไม่หมดเหรอ
ไร่อ่ะ
150 ไร่ต่อถังเนี่ยนะ
แสดงว่าเติมมันถังหนึ่งนี่ไม่หมด
14 ลิตรเอง
อืม
วันหนึ่งนี่ฉีดยังไงก็ไม่หมด
ใช่
นี่ทุกคนเก็บไว้เรียบร้อย
ถ้างานไม่เยอะยิงไม่หมด
ใช่ได้100 กว่าไร่อ่ะ
ไม่ต้องไม่นี่
โอ้ประหยัดจริงๆ
แล้วเครื่องมันเร่งเลยติดแค่เนี้ยแค่เดินเนี่ย
ดูครับถังน้ำมันก็แค่นี้
อืม
14 ลิตร
14 ลิตร
14 ลิตร
นิดเดียวอะนะถังน้ำมัน14 ลิตร100 ไร่ถึงป่ะ
โอ้ย150
150 ไร่
จริงใครว่ากินไม่ได้มาให้ผมไปฉีดมา
อันนี้
ต้องจ่ายตังค่าฉีดผมด้วยนะ
ท้าให้ลองนะ
จ่ายค่าน้ำมันผมให้เต็มถังอย่างเดียวพอ
ท้าให้ลอง
ฉีดให้ ท้ายลองเลย
ท้าให้ลองเลยครับ
จะล่มจะอะไรก็มานะคันนี้พร้อมฟู่คันนี้บอกว่า
มาผมได้หมดแหละ ได้หมดไม่รู้ปีกผมยาวผมได้เปรียบ
<laughs>
เคยจมถึงก้อนข้างล่างนะ ก็ยังขึ้นได้
จมเหรอ
เอานี่จมอยู่พี่
โยม
เอาแล้วถ้าจมแล้วเอาพวกไปดึงเนี่ย
อืม
ไม่ดึงก็ขึ้นเอง
ก็อัดขึ้นเลย
ขึ้นเองเลยเหรอ
ขึ้นเองเลย
เฮ้ย
อ๋อ
บรรทุกปุ๋ยบรรทุกข้าว30
เครื่องอะไร
กว่าลูก ได้ไปดูคลิปใน TikTok ผม
อ่ะแล้วอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ จม30กว่าลูกมันหลอกผมไม่ลง
เออ
ไอ้คันนู้นมันเคยลงไปแล้วเที่ยวนึง
เออ
หลอกไม่ลง แล้วเอาไปขนข้าวใส่ยังไงใส่
ก็เนี่ยใส่เนี่ยวางเนี่ยเป็นตับไป30กว่าลูกในถังด้วย
ถังหนึ่งมันได้ประมาณ8 ลูก
30 ลูก
แล้วข้างๆอีก
ข้าวเปียกน้ำอ่ะ
ก็ตันกว่าเนี่ยใช่ปะล่ะ
ไป3 คัน
เฮ้ยไอ้ที่ลมๆไอ้ที่เราไปดูเขาปั่นนาเขาลงได้ไหม
อ๋อเวลาเขา
ได้ครับ
ขนาดเนี้ย
ได้หมดครับ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้โซ่นี่เขาใช้โซ่อะไรพี่โซ่คอ
โซ่คอเกี่ยว
โซ่เกี่ยว
โซ่ร้อยโซ่ร้อย
ใช้เป็นโซ่
เนี่ยนี่ขออนุญาตในเวลามันเด้งก็ได้เลยครับ
เออเออ
เวลาเขาตึงเขาหย่อนเขาก็จะมีโช้ค
แล้วเราปรับให้
มันเหมือนวิบากอะพี่เวลาหย่อนมันก็มีตัว
เออเออใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยเนี่ยก้อนตัวเดินอะไร
ก็ตัวเดินแมคโคร
เฮ้ยไม่โครด้วย
รุ่นเล็กอะครับ
ไม่โครเล็ก
ครับพวกประมาณแมคโคร10อะครับ
อ๋อ
มันเป็นก็จะเดินตรงรุ่นของมันเลยแต่เราแค่มาแปลงมาให้รอบมันเร็วขึ้น
ทดเรียกทดอัตรารอบ
ครับ
มันไม่โคนเดินเร็วปะล่ะไม่เร็ว
เออไม่เร็ว
ไอ้แล้วเฟืองมันแค่นี้ มันเดินไม่เร็วแล้วมันเราให้เดินเร็วเพราะมันใหญ่ขึ้นมันได้เร็วเร็ว
อืม
40 ฟันนะครับ
ใช่
เอ๊ะเขาก็จะมีอย่างสเตอร์เขาก็จะ sprocket เขาก็จะเล็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็ใส่ใหญ่ขึ้น
ของเขาใส่ใหญ่กับลูกหน่อยเดียวแหละแค่พ้นลูกแค่นั้นแหละแล้วเขาก็เดินก็
พอเรามาใส่ลูก
ใช่เราก็ต้องเอาตาให้มันใหญ่ขึ้นเพราะรถเราแมคโครมันหนักกว่ารถเรานะแมคโครคันนิดเดียวก็หนัก3-4 ตันเหมือนกันนะ
ตัวนี้ตันกว่าๆก็สบายๆนะพี่
เดินเดินชิวเลย
ฉีดพื้น
ต้องพอดี
ไม่ได้ฉีดเร็ว
อันนี้เวลาเราฉีดเราก็ติดเครื่องเบา
ก็นี่ก็ฟรีเครื่องแบบที่เห็น
พันหนึ่งปีเครื่องเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ก็ใช่แค่นี้แหละ
มันก็เดินไปเรื่อย
ถ้าเดินแบบที่ผมว่าถ้าเหยียบครึ่งคันเร่งก็เจ้าของนาก็ด่าแล้วล่ะ
เจ้าของนากระดาษ
ของนาด่าแน่นอนนะ
ผมวิ่งนะพี่
เออ
วิ่งพี่เอาแข่งกับผมก็ได้วิ่งแข่งกับผมก็ได้ในนาเนี่ยผมเอานะคนวิ่งแข่งอ่ะรถเนี่ยเราก็ลองได้
แซมวิ่งเนี่ยเขาวิ่งเก่งนะ
วิ่งเก่ง
พร้อมกันนะผมไม่สนใจแล้ว
คาริโอเน่
ต้องวิ่งในนามันผมไม่ลงอ่ะต้องวิ่งในนาผมนั่นแหละ ผมหลงพี่ก็ต้องหลงอ่ะ
ดีนะแต่ผ่านมันนี่เขาล็อกไว้นี่หว่า
เฮ้ยไอ้นี่เขาปั่นได้ไหมให้เขา
มายกแต่ยก
เออเออกลางกลาง
ติดอะติดอะไรอะ
น้ำมันไง